ได้ยินไหมรักคำโตโต
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต สวัสดีครับ พบกับรายการ The Song กุ๊ก รายการที่จะส่งต่อความรักความห่วงใยผ่านเมนูอาหารและเสียงเพลง ส่วนวันนี้เรายังอยู่กับเบลสุพล เขาจะส่งเมนูโปรดของเขาให้กับใครไปชมกันเลยครับ
ยังอยู่กับผมเบลสุพลนะครับ หลังจากที่ฟังเพลงรักคำโตๆไปอีกรอบหนึ่งก็ <laughs> รู้สึกหิวอีกหนึ่งรอบแล้วก็นึกถึงอีกหนึ่งเมนูครับ คือข้าวต้มหมูสับหนำเนียบครับ
แล้วทำไมถึงต้องเลือกเมนูข้าวต้มหมูสับผัดน้ำเลียบเป็นเมนูรักคำโตๆล่ะครับ
ไปทานร้านข้าวต้มเนี่ยผมจะต้องสั่งเมนูนี้นะครับ
แล้วคนพิเศษคนนี้เบลสุพลจะส่งมอบเมนูรักคำโตๆนี้เป็นใครกันล่ะครับ
ที่เราได้รู้จักเมนูนี้ก็เพราะว่าแม่ทานนะครับ ก็เลยอยากจะส่งเมนูนี้ให้กับคุณแม่ครับ
นั่นก็เป็นที่มาจนได้เมนูโปรดมาเป็นข้าวต้มหมูสับน้ำเลียบนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าในอร่อยร้อยล้านกับ betagro ครับ
ได้ยินไหมรักคำโตโต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยเคยแต่บอก
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตๆ betagro
ได้ยินไหมรักคำโตโต
โอเค สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับชินครับ
แนะนำตัวเลยครับ
ผมโจ้นะครับครับผม
ชื่อโจนะครับชินนะครับพี่โจครับมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยผมอยากจะให้พี่โจแนะนำให้ผมหน่อยเอาแบบเอาแบบเมนูเด็ดที่นี่เลยอุด้งแบบเด็ดๆเลยที่นี่
ครับผม อ๋อได้ครับถ้าเป็นคนไทยมาที่นี่จะทานอุด้งเมนูนี้เลยนะครับอุด้งหมูสไลด์มีร้อนมีเย็นครับแล้วแต่จะชอบทานแบบร้อนหรือว่าแบบเย็น
อ่า เอาผมร้อนผมร้อน
อ่ะได้ครับเอาเป็นแบบร้อน
ผมร้อนผมร้อนพี่โจสั่งให้ผมหน่อย
ได้เลยครับน้องเอ๊ครับเดี๋ยวเอาเป็นนิคุอุด้งหมูสไลด์นะครับ ไซส์ เอ็ม ร้อนนะครับเชิญเลือกท็อปปิ้งด้านนี้ได้เลยนะได้ได้เลยครับผม
อ๋อมีท็อปปิ้งงี้โอเค อ่าอย่างนั้นไป แนะนำตัวไหน
ตัวนี้เลยครับเป็นอุอ่าเป็นท็อปปิ้งไก่
ไม่รอ เอาเลยอันนี้ใช่ไหมพี่โจ
ใช่ครับผม เป็นไก่ปรุงรสนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นตัวนี้ครับเป็นผักรวมอ่ะ
เริ่มเลยอะ โอเคพี่โจ
แล้วก็อีกหนึ่ง
อีกอันหนึ่งคือ
เป็นหมูสันในชุบแป้ง
หมูสันในชุบแป้งทอดจัดไป
ครับผม
สามท็อปปิ้งนะพี่โจครับเลือกท็อปปิ้งเสร็จแล้วเนี่ย
ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาท็อปปิ้งไปรอที่โต๊ะก่อนขอบคุณครับ
ครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็กลับมากับอาหารเต็มโต๊ะเลยนะฮะซึ่งพี่โจแถมให้ด้วยนะครับโจครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องอาหารกันเนี่ยคอนเซปต์ของร้านนี้คืออะไรเป็นเหมือนฟาสต์ฟู้ดญี่ปุ่นป่ะเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนเดินแล้วก็บริการตัวเองทุกอย่างเลือกเองซื้อเอง
ใช่ครับผมสไตล์นั้นนะครับ
ใช่ไหมฮะ เลือกเองตั้งแต่เดินเข้ามาเลยถือถาดแม้กระทั่งเอาถาดไปเก็บ
ใช่ครับผมแล้วก็บริการใช่ครับผม
ทุกอย่างดูแลเองหมดเลย ทีนี้ อยากจะให้พี่โจ้เนี่ยแนะนำแต่ละอันก่อน
อันนี้ก็จะเป็นอุด้งหมูสไลด์เช่นกันนะครับ นี่จะเป็นอุด้งซุปปลาแห้งครับ
ซุปปลาแห้งเหรอฮะ
ครับผม
พี่โจ้ครับ signature ตัวเนี้ย คืออะไรฮะ
นิคุโอโรชิอุด้งนะ
เคล็ดลับของนิคุอุโรชิอุด้ง
เคล็ดลับเลยนะครับทางร้านเราใช้หมูสามชั้นลอกหนังสไลด์ของ
ครับ
betagro ซึ่งมีคุณภาพนุ่ม
อืม
สดสะอาดปราศจากสารเร่งเนื้อแดง
อืม ซึ่งวันนี้ไม่ใช่แค่อร่อยแต่ว่าปลอดภัยด้วยวันนี้ครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับของ
ผม
betagro ด้วยนะครับใครที่มาร้านโยโกอิอุด้งนะครับผมและสั่งนิกุโรชิอุด้งเนี่ยคุณจะได้เลยทันทีครับกระเป๋าผ้าจาก betagro นะครับฝากร้านนิดนึงครับ
เชิญได้เลยนะครับที่สุขุมวิทสามสิบเก้าบูรวาดนะครับร้านชื่อโยโกอิอุด้งนะครับผมเบอร์โทร
ครับผม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับผม
พี่โจครับวันนี้ไม่ได้มามือเปล่านะครับแต่ผมมีของที่ระลึกให้จาก
ครับผม ครับผม
betagro ด้วยนะครับอ่าผมมอบให้พี่โจเลยแล้วกันนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ผมอยากจะฝากนะครับให้คุณผู้ชมครับเข้าไปดูครับรักคำโตโตเวอร์ชั่นเต็มๆนะครับได้ที่ facebook dot com slash betagrosociety ส่วนวันนี้ ผมอยากจะกินมากแล้วนะครับครั้งหน้าอร่อยร้อยร้านกับ betagro ชินจะพาไปไหนรับรองว่าเด็ดและอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนครั้งนี้ขออนุญาตลาไปก่อนผมและพี่โจไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาละครับพี่โจฮะ
สนับสนุนโดย betagro เพื่อคุณภาพชีวิต
คำว่าฉันรักเธอ รักเธอ
มันเคยเคยแต่
อาหารสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กันได้ด้วยรักคำโตโต betagro
ได้ยินไหมรักคำโตโต